เจอคลิปที่ผมถูกจื้อชิงปฏิเสธไหม หาคำคล้ายๆอย่าง ซุปตาระดับโลกกู้ฉือจวินถูกปฏิเสธ ภาพน่าสลดซุปตากู้ฉือจวิน ตอนถูกปฏิเสธ หรือว่าจะเป็น ซุปตากู้ฉือจวินโดนเทอย่างหมดท่าอะไรเงี้ย ช่างมันเถอะ แค่บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น ผมยอมรับได้
อืม ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก่อนนะ คุณพูดอะไร ตายแล้วบอสกู้ครับ คุณคิดมากเกินไปไหมฮะช่วยนักข่าวคิดพาดหัวเหรอไม่ต้องห่วงหรอกนะข่าวที่กังวลมันไม่มีอะไร
จริงเหรอ คุณใช้คำค้นหาผิดหรือเปล่า หรือลองคำอื่นอย่าง ดาราที่หล่อที่สุดของจีน เทพบุตร perfect กู้ฉือจวิน
บอสกู้ครับจะคำไหนๆก็หาหมดแล้วแต่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะที่ยังไม่มีข่าวเลย
ไม่น่าเป็นไปได้ แปลว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้โพสต์คลิปเหรอ ทำไมถึงรู้สึก ว่าทุกอย่างจะไม่ราบรื่นนะ ลอง search อีกที
พอเถอะครับบอสกู้ ผมบังเอิญนึกขึ้นได้วันนี้มีสัมภาษณ์ผู้ช่วย2-3 คนอ๋อยังมีผู้ช่วยสัมภาษณ์อยู่ครับเพื่อดูแลบอสเนี่ยถ้างั้นอยู่คนเดียวพักหนึ่งเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง